สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า 18 Present เป็นเรื่องราวของแม่ที่เสียชีวิตตอนคลอดลูก แต่เธอได้เตรียมของขวัญวันเกิดให้ลูกของเธอเอาไว้ ในทุกๆปี ลูกสาวจะได้รับของขวัญ1ชิ้น จนถึงปีที่ 18 แล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไง เตรียมผ้าเช็ดหน้ากันเอาไว้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับ หนังเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเอลิซา เอลิซาน่ะกำลังคุยโทรศัพท์แล้วก็จดบันทึก เรื่องที่เธอจะต้องทำลงในสมุด จากนั้นสามีของเธอก็ได้เรียกเธอขึ้นมาที่ชั้นบน ทั้งคู่พูดคุยกันเรื่องการทำห้องนอนของเด็กที่กำลังจะเกิด แล้วเธอก็ได้รีบออกไปทำงานในเมืองแล้วที่ออฟฟิศอยู่ดีๆ เอลิซาก็เจ็บท้องขึ้นมา เธอก็เลยรีบไปหาหมอ เพราะกลัวจะเกิดสิ่งที่ผิดปกติขึ้นกับลูกของเธอ พอหมอตรวจก็พบว่าเธอเป็นเนื้องอกแทน แต่สิ่งเดียวที่เธอถามหมอก็คือ เธอจะมีชีวิตอยู่นานพอที่จะได้เห็นหน้าลูกหรือเปล่า แล้วระหว่างทางที่กลับบ้านนะครับ เอลิซาก็ได้แวะซื้อสี เพื่อจะเอามาทาห้องของลูกตามที่ได้คุยกับสามีเอาไว้ เธอขับรถทั้งที่ร้องไห้ ความรู้สึกสับสนไปหมด แล้วตอนนั้นเองมันก็ได้มีเสียงแปลกๆดังขึ้นในหัวของเธอ จนเธอได้หยุดรถ แล้วหนังก็ได้ตัดไป ภาพตัดมาที่ทารกน้อยที่ชื่อว่าอันนา เธอก็คือลูกสาวของเอลิซานั่นเอง เด็กน้อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และทุกวันเกิดของเธอจะมีการจัดงานฉลอง โดยมีครอบครัวพร้อมหน้า ยกเว้นแม่ที่เสียชีวิตไปตอนคลอดเธอ อันนาจะได้ของขวัญไม่ซ้ำกันในแต่ละปี ซึ่งเป็นสิ่งที่เอลิซาได้เตรียมเอาไว้ให้เธอนั่นเอง แล้วมันก็มีอยู่ปีหนึ่งนะครับ ที่เธอไม่อยากเปิดของขวัญเลย แต่พ่อก็คะยั้นคะยอให้เปิด แล้วสิ่งที่เธอได้เป็นของขวัญก็คือเปียโนใหม่เอี่ยม แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับของขวัญนัก เพื่อนอีกคนนึงก็มาขอเล่นด้วย อันนาก็เลยได้ปิดฝาเปียโนทับมือของเพื่อนอย่างแรง แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนห้องด้วยความโมโห เธอบอกว่าไม่เคยขอเปียโนเลยสักหน่อย เลยไม่อยากได้ อีกทั้งก็ไม่อยากจะเล่นมันด้วยพ่อก็เลยตามอันนาขึ้นไปบนห้อง แต่ว่าก็ไม่เจอเธอ พ่อก็เลยปีนขึ้นมาดูบนหลังคา แล้วก็เห็นเธอนั่งร้องไห้อยู่บนนั้น พ่อตามขึ้นมานั่งด้วยและถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ อันนาก็บอกว่าไม่อยากได้ของขวัญจากแม่แล้ว พ่อพยายามอธิบายว่าการที่แม่ให้ของขวัญเอาไว้ก่อนน่ะ เพราะว่าแม่ต้องเดินทางไปในที่ที่ไกลมากๆ มันไม่ใช่เรื่องของระยะทางนะ แต่มันเป็นเรื่องของเวลา เธอก็เลยถามพ่อไปตรงๆว่าแม่ตายไปแล้วใช่ไหม แต่พ่อก็ไม่ได้ตอบอะไรออกมา พ่อทำได้ก็แค่เงียบไป แล้ววันต่อมาทั้งคู่ก็มาที่หลุมศพของแม่ เด็กหญิงร้องไห้เมื่อรู้ความจริง เธอฉีกดอกไม้ทิ้งแล้วก็เดินหนีไป แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ อันนาก็ได้เติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่น ตอนนี้เธอมีอายุ 18 ปี เธอเป็นนักกระโดดน้ำที่แสนเก่ง เธอท้าทายตัวเองแล้วก็ครูฝึก ด้วยการกระโดดท่ายากที่อันตรายมาก จนทำให้เพื่อนของเธอน่ะเกือบหลังหัก พ่อก็ถามโค้ชว่าอยากจะปลดลูกของเธอออกจากทีมหรือเปล่า โค้ชก็บอกว่าอันนาน่ะตั้งใจทำแบบนั้นให้โดนปลด เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ เธอก็เลยทำใจได้ยากนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ อันนาน่ะเธอมีปมด้อย เพราะว่าทุกวันเกิดของเธอในแต่ละปี เธอก็จะได้ของขวัญที่แม่ได้เตรียมเอาไว้ให้ก่อนแล้ว เธอพยายามต่อต้านมัน เธอคิดว่าแม่น่ะไม่รู้ว่าเธอชอบอะไร เธอเป็นคนยังไง และของขวัญในแต่ละปี เธอก็ไม่เคยชอบพวกมันเลย และก็ไม่อยากจะให้ถึงวันเกิดด้วย พอถึงวันเกิดเธอทีไร เธอก็จะรู้สึกแย่ไปนั่นเองและขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้าน อันนาจะขอสูบบุหรี่ แต่พ่อก็ได้ห้ามเอาไว้ จากเด็กน้อยในวันนั้น โตมาเป็นวัยรุ่นที่ทำตัวแปลกแยกและก็มีปัญหา ทั้งคู่เถียงกัน เธอบอกว่าทำไมจะต้องได้ไอ้ของพวกนั้นทุกปี แต่พ่อก็แค่บอกให้เธอเข้าไปในบ้าน พอทุกคนรออยู่ อันนาไม่ยอมฟัง เธอตัดสินใจเดินหนีออกมา แล้วก็พยายามโบกรถ แล้วตอนนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถหรูผ่านมา แล้วก็ยอมรับเธอขึ้นรถไปด้วยทั้งสองคนพากันมาดื่มที่ร้าน อันนาบอกกับชายแปลกหน้าว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ แต่มันก็คือวันที่แม่เธอตาย แม่สิ้นใจไปก่อน แม่ไม่มีโอกาสมองหน้าเธอด้วยซ้ำไป เธอเล่าเรื่องของขวัญวันเกิดที่เธอได้รับจากแม่ทุกปี และมันก็บังเอิญว่าชายคนนี้นะครับรู้จักแม่ของเธอ แถมก็ยังเคยไปงานวันเกิดปีแรกๆของเธอด้วยเช่นกัน เขาก็เลยเริ่มกังวล เลยโทรไปหาพ่อของอันนา แต่อันนาก็ได้หยิบกุญแจรถของเขาแล้วขับรถหนีไป แต่เธอก็ขับรถไม่เป็นนะครับ เธอก็เลยเปลี่ยนมาวิ่งหนีแทน ทุกคนพากันวิ่งตาม จนเธอเตลิดไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปโดนรถชนเข้าอย่างจัง เมื่อตื่นขึ้นมาอีกที บนถนนที่ฝนตกกระหน่ำ อันนามีสติเพียงเลือนลาง ผู้หญิงที่ขับรถชนพยุงอันนาลุกขึ้น เธอมีหน้าตาเหมือนเอลิซาผู้หญิงตอนต้นเรื่องเลยนะครับ เอลิซาเสนอจะพาอันนาไปโรงพยาบาล แต่ขอแวะที่บ้านก่อน แล้วเมื่อมาถึง อันนามองไปรอบๆบ้าน มันก็เหมือนบ้านของเธอมาก ผู้หญิงคนนี้เข้ามาเช็ดผมและดูแลแผลให้ อันนาเริ่มสับสนขณะมองไปรอบๆ แล้วอันนาก็ถามว่าคุณกำลังตั้งท้องอยู่หรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าใช่ พอถามชื่อ เธอก็บอกว่าชื่อเอลิซาซึ่งมันเป็นชื่อเดียวกับแม่ของอันนานั่นเอง สักพักก็มีรถมาจอดที่หน้าบ้าน อันนามายืนดูตรงหน้าต่าง เห็นสามีของเอลิซาเขาก็มีหน้าตาเหมือนพ่อของอันนาตอนหนุ่มๆ ผู้ชายคนนี้แนะนำตัวว่าชื่ออเลสซิโอ อันนาตกใจเข้าไปอีก ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอพ่อกับแม่ตอนยังเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วที่โต๊ะอาหาร พวกเขาก็เอาอาหารมาให้เธอกิน เอลิซาถามที่อยู่ของอันนาแล้วก็จะพาเธอไปส่ง อันนาก็โกหกไปว่าแม่ของเธออยู่ที่โรงพยาบาลแถวๆนี้ และบอกว่าพ่อของเธอไปทำงานที่แอฟริกา ทั้งสองคนแอบไปคุยกันว่าควรให้อันนาค้างที่นี่ดีหรือเปล่า สุดท้ายพวกเขาก็ให้อันนานอนที่โซฟา แล้วเช้าวันต่อมาคู่สามีภรรยาก็เถียงกันเรื่องหาคนมาดูแลเอลิซาแต่เอลิซาเธอไม่ต้องการคนมาดูแล เธอเลยบอกว่าจะให้อันนาดูแลเอง เมื่อสามีออกจากบ้านไปแล้ว เอลิซาก็ได้พาอันนาไปส่งที่โรงพยาบาล เพราะเธอไม่ได้ต้องการคนดูแลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อันนาได้ลงจากรถนะครับ ส่วนเอลิซาก็เดินเข้าไปในอาคารผู้ป่วยมะเร็ง อันนาเห็นเอลิซานั่งรอตรวจ แล้วก็มีคนเข้ามาทักทายชวนเธอคุย จากนั้นเอลิซาก็ไปเข้ากลุ่มบำบัด สักพักอันนาก็มาเคาะประตูที่ห้องบำบัด เธอโกหกว่ามาเข้าร่วมบำบัดเพราะว่าแม่ของเธอก็ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองเหมือนกัน ทุกคนก็ต่างสงสารเธอ พวกเขาเสนออาหารและที่พักให้เธอด้วย จากนั้นเอลิซาก็ช่วยเธอโดยการหางานพาร์ทไทม์ให้เธอทำ อันนาก็เลยได้ขอยืมรองเท้าของเอลิซาใส่ไปทำงาน พอตกกลางคืน เธอก็ได้กลับมาที่บ้านของเอลิซาเพื่อจะเอารองเท้ามาคืน และขอเข้าไปในบ้านเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วอันนาก็ได้ขอให้เอลิซาน่ะช่วยขับรถไปส่งซื้ออาหารให้เธอหน่อย แต่เอลิซาไม่อยากไปนะครับ ทั้งคู่ก็เลยได้เถียงกัน อันนาก็เลยคว้ากุญแจวิ่งไปขึ้นรถ แล้วบีบแตรรบกวนคนทั้งซอย ในที่สุดเอลิซาก็เลยต้องพาเธอไปจนได้ตอนทั้งสองคนกำลังจะกลับบ้าน เอลิซาดันลืมกุญแจบ้านไว้ในเสื้อคลุมที่ไม่ได้เอาออกมาด้วย พวกเธอก็เลยต้องมานอนที่โรงแรมด้วยกัน อันนาแวะไปว่ายน้ำ เอลิซาเดินมาดูเธอเล่นน้ำ อันนาบอกให้เอลิซาลงมาเล่นน้ำด้วยกัน เมื่อลงไปในน้ำ เอลิซาก็รู้สึกดีขึ้น ระหว่างนั้นเด็กในท้องก็เริ่มขยับ เธอก็เลยดึงมือของอันนาไปจับที่ท้องของเธอ ให้ฟังเสียงเด็ก มันเป็นช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆที่มีความสุข และละเอียดอ่อนมากสำหรับเด็กแบบอันนานะครับ ที่ตอนนี้เธอเห็นแล้วว่าแม่ตื่นเต้นแค่ไหนกับการที่จะได้เธอมาเป็นลูก แล้วเช้าวันต่อมาพอทั้งคู่กลับมาบ้าน อันนาก็ช่วยเอลิซาจัดบ้าน เอลิซาถามว่าเธอจะสมัครเรียนกระโดดน้ำให้ลูกของเธอดีไหม อันนาโมโหแล้วก็บอกว่าอย่าเลย เพราะคุณไม่รู้ว่าลูกจะชอบมันหรือเปล่า และยังถามต่อว่าเอลิซาจินตนาการลูกไว้ยังไงบ้าง เอลิซาก็บอกว่าน่าจะเป็นเด็กผมสีทอง ตาสีเดียวกับพ่อของเขา แต่ที่สำคัญก็คือต้องงดงามมาจากภายใน คือเป็นคนที่เข้มแข็งมุ่งมั่น แล้วก็มองโลกในแง่ดี พอได้ฟังแบบนั้นนะครับ อันนาก็โกรธอีก เพราะคิดว่าคนที่มองโลกในแง่ดีและเห็นใจคนอื่นก็คือคนโง่ โดนจิกหัวใช้ตลอดเวลา เอลิซาเลยบอกว่านี่เธอมองโลกแบบนี้เหรอ อันนาถามกลับว่าแล้วเอลิซาล่ะต้องการลูกหรือตุ๊กตากันแน่ เอลิซาเลยบอกว่าที่แน่ๆลูกของเธอคงไม่เป็นแบบอันนาที่โอหังและก็นิสัยไม่ดี จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีปากเสียงกันนะครับ แล้วอันนาก็ได้เตลิดออกจากบ้านอีกครั้งหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนยังต้องปรับจูนเข้ากันอีกมาก แล้วพออเลสซิโอกลับมาถึงบ้าน เอลิซากำลังร้องไห้อยู่ เธอตัดสินใจบอกเรื่องที่ตัวเองมีเนื้องอกแล้วก็เป็นมะเร็งเต้านม เธอเข้าเครื่อง MRI แล้ว แต่ต้องเลื่อนการรักษาออกไปเป็นหลังคลอด หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องทำแท้งเอาเด็กออกมาก่อน แล้วรีบทำการรักษา เพราะมะเร็งชนิดนี้มันร้ายแรง และรักษาให้หายขาดไม่ได้ อเลสซิโอก็เสียใจจนสติแตกนะครับ เขาโทรหาหมอเก่งๆ แบบคนไม่ยอมหมดหวัง และอยากให้เธอทำแท้งเอาเด็กออก เพื่อที่เธอจะได้มีชีวิตอยู่ต่อ แต่เอลิซาก็ไม่ยอมท่าเดียว เธอต้องการเก็บลูกเอาไว้ แล้วที่กลุ่มบำบัด เอลิซาก็บอกว่าหากยังพอมีเวลาเหลือ ก็อยากจะทำเรื่องต่างๆอีกมากมาย และทำ list สิ่งต่างๆไว้ในสมุดด้วย อย่างเช่น การฝากของขวัญวันเกิดไว้ให้ลูกสาว แล้วพอกลุ่มบำบัดจบลงนะครับ เธอก็แวะไปถามพยาบาลว่าที่นี่มีคนไข้ที่นามสกุลจิลอตโต้ไหม ซึ่งมันก็คือนามสกุลที่อันนาโกหกเอาไว้นะครับ และมันก็แน่นอนว่าไม่มีคนไข้คนนี้อยู่เหมือนกัน แล้วพอมาเจอกับอันนา เอลิซาก็โมโหมาก เธอพยายามเค้นถามความจริง อันนาเลือกจะบอกว่าแม่ของเธอตายไปแล้วตอนคลอดเธอ ส่วนพ่ออยู่ในคุก เอลิซาให้โอกาสเธออีกครั้ง โดยจะจ้างให้อันนาทำงาน และงานนั้นก็คือให้อันนาช่วยเลือกของขวัญให้ลูกของเธอในอนาคต แน่นอนว่ามันเป็นงานที่มีความหมายกับอันนามาก ทั้งคู่ไปที่ร้านเครื่องดนตรี เอลิซาลองเล่นเปียโน แต่อันนาบอกว่าให้เลือกกลองแทน ถ้าจำได้ตอนต้นเรื่องนะครับ คืออันนาเธอไม่ชอบเปียโนเลย แล้วพอกลับมาถึงบ้าน อเลสซิโอก็บอกว่าเอลิซาต้องไปหาหมอที่มิลานในวันพรุ่งนี้ แต่เธอก็บอกว่าไปไม่ได้ เพราะว่าได้นัดกับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเอาไว้ ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกัน และอเลสซิโอก็ทำใจกับเรื่องนี้ไม่ได้เลย จากนั้นอันนาก็ได้คุยกับอเลสซิโอเรื่องของเอลิซาเขาบอกว่าทั้งคู่ต้องการเด็กคนนี้มาก ทุกอย่างอยู่ใกล้แค่เอื้อมแท้ๆ แต่สุดท้ายเขากลับจะต้องอยู่คนเดียว อันนาก็บอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก แต่คุณจะมีลูกสาว เขาจินตนาการตัวเองที่กำลังเลี้ยงเด็กตัวเล็กๆไม่ออกเลย อันนาก็ให้กำลังใจแล้วบอกว่าเขาจะทำได้อย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่ตอนนี้ช่วยทำให้เอลิซาเห็นด้วยว่าคุณเป็นคนแบบนั้นจริงๆ เอลิซายังคงมุ่งมั่น จดสิ่งที่เธอคิดจะทำลงในสมุดคู่ใจ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอขึ้นมาดูที่ห้องที่เตรียมไว้ให้ลูก เธอเห็นอันนาและสามีทาสีห้องอยู่ เธอดีใจมากที่ในที่สุดอเลสซิโอก็พร้อมยอมรับความจริง อันนาเองก็เหมือนกัน แต่เมื่อเดินออกมาจากห้องนั้น เธอก็เห็นความผิดปกติที่หลังประตูบานหนึ่ง เมื่อเปิดเข้าไป มันกลับกลายเป็นห้องในโรงพยาบาล อันนาเข้ามาอยู่ในห้องที่มีคนนอนใส่เครื่องช่วยหายใจบนเตียง และนั่นก็คือร่างปัจจุบันของเธอ หลังจากโดนรถชนนะครับ อันนาพยายามจะวิ่งออกจากห้องนี้ ขณะที่มือของเธอเริ่มขยับเคลื่อนไหว อันนาไม่อยากจากแม่ไป เลยหาทางกลับมาที่บ้านหลังเดิม พอเห็นแม่นั่งบนโซฟา ก็รีบเข้าไปกอดแล้วก็จูบด้วยความโล่งใจ เอลิซาได้สอนให้อันนาทำอาหาร ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่อันนาไม่เคยมีมาก่อน เธอเลยรู้สึกมีความสุข แต่ก็เศร้าไปในคราวเดียวกัน เพราะรู้ดีว่าอีกไม่นานทั้งสองคนก็จะต้องจากกันไป ต่อมาพ่อกับแม่ของเอลิซาก็มาเยี่ยม และอันนาก็ทำดีกับทุกคน ในวันนั้นทั้งอเลสซิโอและเอลิซาเพิ่งได้จัดงานแต่งงานกัน ทุกอย่างสวยงามเต็มไปด้วยความสุข แต่ระหว่างที่งานดำเนินไป เอลิซาก็รู้สึกไม่สบาย เธอเข้ามาหลบในห้อง ไอจนเลือดเปื้อนเต็มเสื้อไปหมด อาการมะเร็งของเธอเริ่มปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เอลิซานั้นอาการแย่ลงนะครับ เธอถามอันนาว่าต่อไปเมื่อไม่มีเธอแล้ว อันนาจะทำยังไงอันนาไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้น แค่อยากใช้เวลากับแม่ เอลิซาอยากให้อันนาเป็นคนที่คอยอธิบายของขวัญชิ้นต่างๆให้ลูกของเธอฟัง แต่เด็กสาวก็บอกว่าเอลิซาอาจจะได้อยู่มอบของขวัญให้ลูกเองก็ได้ แล้วจู่ๆเอลิซาก็คิดออกแล้วว่าของขวัญวันเกิดตอนอายุ 18 ของลูกของเธอจะเป็นอะไร เอลิซาได้พาอันนามาลองชุดเดรสมากมาย และก็เลือกชุดสีน้ำเงินเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ แต่ดูแล้วอันนาไม่ชอบ บอกว่าอีก 18 ปีข้างหน้า ชุดมันต้องเชยแน่ๆ เอลิซาเศร้ามาก ตัดพ้อว่าไอเดียเรื่องของขวัญเนี่ยมันคงแย่มาก และที่อันนายอมทำตามก็เพราะสงสารคนป่วยนั่นเองในตอนนั้นอันนาตัดสินใจบอกว่าเธอคือลูกของเอลิซาตอนแรกเอลิซาก็ไม่เชื่อนะครับ แต่เมื่อเห็นอันนาจริงจัง เธอก็เข้ามาในห้องแล้วก็ยกมือขึ้น เพื่อจะสัมผัสใบหน้าของลูกสาว ทั้งแม่ทั้งลูกต่างก็ร้องไห้ หลั่งน้ำตาของความดีใจ แต่ความดีใจก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะอยู่ดีๆ เอลิซาก็หมดสติไป อันนาเข้าไปประคอง พยายามเรียกให้ได้สติ เธอเรียกเอลิซาว่าแม่เป็นครั้งแรก แต่ว่ามันก็สายไปแล้ว อีกด้านหนึ่งอันนาในโลกปัจจุบันก็ได้ตื่นขึ้น หนังได้ตัดสลับไปที่เอลิซาอีกที ที่ลืมตาขึ้นมาเช่นกัน เธอได้ยินเสียงเคาะประตู ก็เลยบอกให้เอลิซิโอรีบไปเปิดประตู เพราะอันนาลูกสาวของเรากำลังเรียกอยู่ แต่สามีเธอบอกว่ามันเป็นแค่ความฝันของเธอเท่านั้น แถมเขายังถามว่าลูกสาวของพวกเราหน้าตาเป็นยังไงเหรอ เธอบอกว่าอันนานั้นสวยมากอลิซิโอบอกว่าซื้อชุดที่จะใช้เป็นของขวัญมาแล้ว แต่เธอก็บอกให้เอาไปคืน เพราะจำที่อันนาบอกได้ว่ามันต้องเชยแน่ๆในอนาคต และลูกก็จะไม่ชอบมัน แล้วที่เวลาปัจจุบันในโรงพยาบาล พ่อได้มารับอันนากลับบ้าน เธอขอโทษพ่อ ทั้งสองโผเข้ากอดกัน และเข้าใจกันมากกว่าเดิม พอกลับมาถึงบ้าน อันนาตรงไปที่เปียโน เธอเริ่มเล่นเพลง เพราะจำได้ว่าครั้งหนึ่งแม่เคยชอบเปียโนขนาดไหน ตอนที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสเข้าไปที่ร้านเครื่องดนตรีด้วยกัน ทางด้านเอลิซาเธอกำลังจะคลอดลูกในวันนี้ แต่ก่อนจะคลอด เธอได้ขอกระดาษกับปากกาจากหมอมาเขียนเรื่องสำคัญ แม้ตัวเองจะทรมานจากการปวดท้องมากก็ตาม และสิ่งที่เธอเขียนนี่เอง คือของขวัญวันเกิดปีที่ 18 ของอันนา อันนาหยิบจดหมายเหล่านั้นมาอ่าน แม่บอกว่าแม่รู้ดีว่าลูกจะโกรธเรื่องของขวัญ และก็โกรธโชคชะตา แต่ขอให้ลูกรู้ไว้ว่าของขวัญพวกนี้เป็นทางเดียวที่จะช่วยให้แม่ได้ใกล้ชิดกับลูก มันสร้างพลังให้แม่ และให้ลูกรู้ไว้ว่า แม้จะในวันที่แดดจ้าฟ้าสว่างที่สุด ลูกจะเห็นดวงดาวของแม่อยู่เสมอ แม่รักลูกจนหมดหัวใจ จากนั้นเอลิซาก็ได้คลอดหนูน้อยออกมา เธอได้เห็นหน้าลูกสาวของตัวเอง และมีความสุขมาก ทั้งยังจับมือเล็กๆนั้นไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ พ่อเอาของขวัญมาให้อันนา มันคือชุดเดรสสีน้ำเงิน พ่อบอกว่าตอนแรกแม่จะให้เอาไปคืน แต่พ่อก็ตั้งใจเก็บมันไว้ แม้จะคิดว่ามันคงจะเชยไปแล้ว แต่อันนากลับเข้าไปกอดพ่อ แล้วตัดสินใจที่จะสวมมันลงไปหาทุกคนในครอบครัว เพราะเธอเข้าใจแล้วว่าของขวัญทุกชิ้น รวมทั้งชุดที่แม่เตรียมไว้ให้ คือสื่อประสานที่ใช้ส่งมอบความรักอันยิ่งใหญ่ จากแม่มาสู่ตัวเธอ แล้วหนังก็จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.7 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิก สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ